สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ เป็นจังไดแน่เนาะหมู่บ้านนี่ครับ ก็สิมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเนาะครับเนาะหลายๆสำนักก็เปิดให้มาสำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ก็เข้าแน่บ่เข้าแน่ล่ะครับ เป็นของธรรมดาเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ให้ไปจับไปบายเบิ่งซื่อๆครับ เพื่อความ บันเทิงไปจังซั่นล่ะครับครับเป็นความสนุกสนานนะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับขอฝากไว้นำแน่ กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะครับทางช่องครับ กดแชร์แชร์ไปเรื่อยๆครับแชร์ไปให้หมู่ให้พวกเบิ่งเนาะครับเนาะครับ กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางตัวเลขงามๆครับ ครับสำหรับงวดวันที่16ก็ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนนะครับเนาะครับ ผู้ใดหน่อยได้หลายตามกำลังศรัทธาครับ ตามเงินตามคำนั่นละครับ ครับ ทางช่องก็บ่ สนับสนุนนะครับเด้อการพนันครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิง เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับครับวันที่16ธันวาครับครับ เฮาก็สิสู้กันต่อไปเนาะครับเนาะครับตอนนี้มาเบิ่งการสรุปตัวเลขกันครับ ตัวเลขของทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ส่งมาให้เนาะครับเนาะ เด็ดๆดังๆทั้งนั้นแหละครับ สำหรับอาจารย์ครับ เพิ่นก็พยายามแหละครับ ความพยายามครับเนาะ ครับอันนี้เป็น ชุดวันที่16ของหลานสาวนะครับเด้อหลานสาวเมืองนอกครับของเกลำไยซ่องเกลำไยนะครับเด้อครับอันนี้เกลำไย ครับเพิ่นให้มา1ครับบนครับล่างเพิ่นให้มา4ครับ ล่างเพิ่นก็บ่เข้าล่ะครับเพิ่นให้48พุ่นครับมันออก ล่างมันออก58เนาะครับเพิ่นให้48พุ่น มันก็บ่เข้าล่ะครับ เพิ่นให้5มาก็ว่าไข่อยู่ครับ อันนี้48ครับเกือบแตกคือว่าล่ะ ครับ เอ้าก็เป็นเรื่องของธรรมดาเนาะครับเนาะสำหรับเลขหลานสาวเลขนางเอกครับ งวดวันที่16เลขนางเอกทั้งสองเกลำไยครับ ครับกของเพิ่นกับบนกับเข้าเต็มๆแล้วครับเนาะ ครับจะตัดเลข8ออกมันก็จะเข้า7 5 7นะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลแหละครับ ครับสำหรับเลขเพิ่นให้มากก็ มีบนให้มือหนึ่งเนาะครับเนาะล่างให้4ครับ เพิ่นจับมาให้ก็48ครับ44ครับ แล้วก็บนเพิ่นให้เข้าเต็มๆแล้วครับนี่ ครับเข้าเต็มๆเลยครับนี่สำหรับเลขหลานสาวนะครับเด้อ มางามครับครับ 57ของเพิ่นครับ เข้าเต็มๆครับ ยืนยันครับ เลข 3 ตัวของเพิ่นก็บ่มีแล้วครับนี่ มีแต่ 17 517 ครับ แต่ว่าเพิ่นมัก 7 อยู่ครับ ข้างบนมันมัก 7 ครับ ข้างล่างเพิ่นมัก 4 เพิ่นให้วิ่ง 1 มาครับ เพิ่นจับคู่มาก็ 18 17 ครับ ครับ ก็ถือว่างามครับ เข้าบน บนเป็นบนครับ สำหรับหลานสาวนะครับเด้อครับ กดติดตามเลยครับ ถ้าชอบ ถ้ามักหลานสาวก็คอมเมนต์มาครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ฝากไว้นำแน่ ของหลานสาวของนางเอกล่ะครับ ครับ อันนี้เป็นของปู่กูแก้วครับ ของปู่กูแก้ว ของเพิ่นให้มาเลข ให้เพิ่นให้มาก็ 57 ล่ะครับ มันก็เข้า 57 เนาะครับเนาะ บ่พลาด งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็ของปู่กูแก้วก็เข้า บนเป็นบนครับ ครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับ เข้า 57 เนาะครับ เพิ่นให้วิ่ง 4 กับ 5 ครับ อ๋อ เพิ่นเด่น 5 มาครับ เพิ่นเด่น 5 มาเนาะ เพิ่นเด่น 5 มา ถือว่าเลขเพิ่นงามครับ อันนี้ปู่กูแก้วนะครับเด้อครับ ติดตามไปเรื่อยๆ ปู่กูแก้วครับ บ่ผิดหวัง อันนี้ปู่ประจำช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับ เพิ่นให้ล็อกเงินล้านครับ เพิ่นมีสองสูตรเนาะครับเนาะ สูตรเต็มกับสูตรล็อกเงินล้านครับ ล็อกเงินล้านของเพิ่นก็เข้า 57 ตัวกลับครับ 57 เนาะครับเนาะ 57 มันออก 757 ครับ เลขออก 757 ครับ สำหรับปู่ 775 ครับ ตัวกลับครับ เอาเฉพาะในวงกลมเด้อครับเด้อ โอ้ ทางนี้มันมีตัวนี้เต็มๆ เลยนี่ครับนี่ อันนี้เพิ่นก็เข้า อันนี้เพิ่นก็เข้า เข้า เข้า เข้าครับ นี่ ตัวนี้เข้า โทษหลายๆ ล่าง ล่างมันไปออกบนครับ บนเพิ่นให้ตัวกลับครับ ล่างเพิ่นให้เต็มๆ เลยครับนี่ 57 เนาะครับเนาะ เบิ่งเอาเฉพาะตัวกลมครับ เลขเพิ่นก็หลายตัวก็จริงครับ เพิ่นสิเด่นมาให้ เน้นมาให้ของเพิ่นครับ แม่นครับ ปู่ขุนครับ หลายตัว ผู้ใดก็เบิ่งก็หลายตัวครับ แต่ทางช่องก็เบิ่งก็หลายตัวเนาะครับเนาะ ครับ เอ้า เพิ่นก็เข้ามาครับ อันนี้สำหรับเซียนนอนนาก็หลุดไปครับ งวดนี้ เซียนนอนนาก็ 78 89 แต่ว่าเลขวิ่งเด้อครับเด้อ สำคัญคือเลขวิ่งครับ เพิ่นจับคู่มาบ่ถืกซื่อๆ ครับ เลขวิ่งของเพิ่น เห็นบ่ครับนี่ 78 7 กับ 8 เด่น 8 อีกต่างหากเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นเด่น 8 มาอีกต่างหากครับ อันนี้เซียนนอนนาครับ ครับ ก็ถือว่าหลุด หลุดจับครับ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าครับ ครับ เพิ่นก็ยอมรับอยู่ดอกครับ เพิ่นยอมรับอยู่ครับ หลุดเลขวิ่ง วิ่งเข้า เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เลขวิ่งครับ 7 กับ 8 นะครับเนาะ เพิ่นเด่นมาให้ทั้งล่างนี่ เพิ่นให้เด่นมาให้ 8 8 ตัวเดียวโคโลครับ 7เป็นตัวรองครับ งาม ครับติดตามเลยครับเซียนนอนนาได้ครับเด้อครับ ครับเพิ่นว่า แก้มือทางลาวพุ่นละบัดนี้เพิ่นว่า เอาไปทางลาวเด้อครับเด้อครับท่านผู้ใดมักลาวทั้ง เซียนนอนนาก็คอมเมนต์มาครับ อันนี้เลขลับเมืองชนครับอันนี้เลขลับเมืองชนเพิ่นส่งมาให้ครับ เพิ่นส่งมาให้ทางเมืองชนพุ่นล่ะครับ เขาเจ้าไปเฮ็ดงาน ขับรถขับลาทางเมืองชนพุ่นครับส่งมาให้เนาะครับเนาะครับ ก็ถือว่าพลาดหมดทุกตัวแล้วครับแต่ว่าเพิ่น ก็คือว่าของเพิ่นงามก็คือว่าเพิ่นให้7มาครับเพิ่นให้แล่น7มา ก็จับไปจับมาก็ถือว่าหลายตัวเนาะครับเฮาเอา7ไปวิ่งครับ อันนี้เพิ่นให้6เนาะครับเนาะเพิ่นให้6มาก็63ครับ อันนี้เพิ่นให้7มาก็70 71 72ครับ73 74 75ก็ถูกแล้วครับ เนาะครับ <laughs> เว้าคู่แม่นมันถูกเนาะครับเนาะเฮ็ดจังได๋ก็ถูกครับครับอันนี้เพิ่นก็ว่า ของเพิ่นมางามอยู่ ติดตามไว้ครับครับเลขมีที่มาเพิ่นให้1กับ ล่างเพิ่นให้3กับ0ครับเลขมีที่มาครับ ก็หลุดครับ งวดนี้เลขมีที่มา70 17ครับไปทั้งพุ่นครับ หาบ่มีจับติดหาบ่มีจักตัวครับเลขมันออกหาเนาะครับเนาะ57 58ครับอันนี้เก้อุดรครับเก้อุดร เก้อุดร1กับ0ล่าง1กับ3มัก1ครับครับจับคู่มากกับบ่ถึกแล้วครับ38พุ่นครับ35 38ก็ถือว่า มาใกล้เคียงอยู่ครับเอาตามต่อเนาะครับเนาะเกอุดรครับ อันนี้เลขเมืองอิสราเอลหลานซ้ายนะครับเด้อครับ เพิ่นให้มา0กับ2ครับล่างเพิ่นให้6กับ8ครับ6กับ8เพิ่นจับ6 8มันออก58เนาะครับเนาะครับมันออก58ล่างครับก็ถือว่าหลุดแต้มหนึงครับ ครับนี่ครับ ถือว่าหลุดแต้มหนึงครับบ่เป็นหยัง เลขวิ่งเข้าครับ วิ่งลูดเข้าครับ78 78 68อ๋อมาทางนี้เนาะครับ ก็เลขเมืองอิสราเอลนะครับเด้อครับ ติดตามไว้ครับเพิ่นให้6กับ8สำหรับเลขก็บ่หลายตัวครับ ก็ ใกล้เคียงอยู่ครับ68เนาะครับเนาะล่าง เพิ่นจับ5กับ8มาก็สิถืออยู่ครับเอ้าบ่เป็นหยังครับ ครับ ธรรมดาแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับตัวเลข นี่ก็เป็นชุด อันเมื่อกี้นี่ก็เป็นอันนี้สงสัยสิเป็น โค้งสุดท้ายของเพิ่นแล้วครับนี่ครับโค้งสุดท้ายเนาะครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นก็มาเพิ่นก็มา68คือเก่า ครับเพิ่นบ่จับขึ้นจับลงดอกครับ ครับ68คือเก่าก็หลุดครับ78 78 68หลุดครับหลุดครับเอา เลขพ่อแขกเลขเทวดาเด้อครับเด้อแต่ว่าเพิ่นก็มางามอยู่ตัวนี้ครับ งามมางามอยู่ครับเพิ่นให้หามา35 32 1ติด1มาเนาะครับเนาะ58บ่มีครับบ่ถึง8ครับเพิ่นวิ่งหามาอยู่ครับนี่ เพิ่นเล่นหามาอยู่ครับของเลขพ่อแขกเนาะครับเนาะครับ เพิ่นมาในลักษณะนี้ครับเลขเทวดาเด้อครับเด้อของพ่อแขกครับ ครับกดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของพ่อแขก ปูเกต2ครับ ปูเกต2เพิ่นเลขตารางเพิ่นก็ บ่มีหามีแต่8ครับเลขตารางเพิ่นเข้า8อยู่เนาะครับเนาะ ตัวเพิ่นจับมาก็0กับ1กับ2 28 28 27ก็ถือว่าหลุดครับ ผู้72ครับบ่เป็นหยัง ครับสำหรับตัวเลขครับ อันนี้พอตู้ครับ พอตู้ผู้พุ่มเพิ่นดีเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้49 94 849 842ครับสำหรับเลขพอตู้49ครับ ก็หลุดครับพอตู้เดี๋ยวตามต่อไหมครับ เลขปูตาผาขาวครับ เฮ็ดจังได้กับบ่พอทั้งสองเสียงยาพาเลาะไปเอากะบ่พอครับเพิ่นให้มาหาอย่างเดียวครับ หาอย่างเดียว ฮอด56ครับ57 58ก็บ่ใส่ครับฮอด56ก็ถือว่าเพิ่นดีครับมางามอยู่ครับ ครับ56 57นี่ครับ57ก็ถูกแล้ว58ก็ถูกแล้วครับ แม่นบ่ครับ เพิ่นให้เลขธูปเพิ่นไม่ให้5 250 250จับหามาหมดทุกตัวอยู่นี่ครับ เลขข้างล่างก็จับ2มาหมดคู่ตัว หามีครับหามาครับหาปูตาผาขาวเด้อครับเด้อ ครับ จับไว้ครับจับแม่นๆไว้ครับสำหรับปูตาผาขาว ครับตามต่องวดต่อไปครับสำหรับ ปูตาผาขาวเด้อครับเด้อครับ ครับ อ่ะสรุปแล้วอาจารย์ได้ก็ เด็ดๆมากอะ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับฝากหลานสาวไว้นั่นเด้อครับเด้อครับหลานสาว เข้าเต็มๆแล้วครับ57ครับเริ่มเข้ามาแล้วครับหลังจากหลุดไปนานครับ เริ่มเข้ามาแล้วเด้อครับเด้อครับเข้ามาทยอยเข้ามาแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะครับทางช่องก็ ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งครับ โชคๆหมานๆนะครับเด้อใส่ปีใหม่งวดนี้ครับ ชุดนี้ใส่ปีใหม่ครับ วันที่ 30 วันที่ 31 นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแหละครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ